ตลอดระยะเวลาที่พี่อยู่ประมาณ หกเจ็ด ปี น่าจะ หกเจ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนาะ จนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย พี่เห็นอะไรในหนุ่มอาหรับนะคะ พี่เห็นว่าจริงอยู่ว่าพวกเขาเหล่านั้นปฏิบัติกับผู้หญิงดีมาก ผู้หญิงของเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นกิ๊ก เป็นน้อย เป็นอนุ เป็น secret woman ใดๆก็แล้วแต่เขาปฏิบัติกับผู้หญิงดีมากของเขานะคะ คือเปย์พ่อเปย์พ่อเปย์สุดฤทธิ์ แต่ในที่นี้เนี่ย เขาจะมี attitude เกี่ยวกับ วันนี้เดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังสำหรับสาวๆนะคะ ที่มีหนุ่มสายแขก หรือว่าคุยกับหนุ่มสายแขกอยู่นะคะ สายแขกในที่นี้พี่หมายถึงหนุ่มดูไบ หนุ่มอะหนุ่มดูไบ หนุ่มอาบูดาบี หนุ่มอาหรับ หนุ่มคูเวต หนุ่ม Middle East หรือตะวันออกกลางทั้งหมดนะคะ ว่าถ้าเราคบกันไปแล้ว มันจะเป็นอย่างไรนะคะ เพราะว่าจริงๆพี่ได้คำถามมาเยอะเหมือนกันนะคะว่าทำไมคนผู้ชายอาหรับถึงไม่ค่อยโพสต์รูปผู้หญิงใน ไอ จี ของเขา หรือทำไมเขาถึงไม่สามารถแต่งงานกับเราได้ หรือทำไมเราถึงไม่สามารถออกหน้าออกตากับเขาได้นะคะสำหรับใครที่เพิ่งมาติดตามพี่นะคะ ก็ก่อนหน้านี้ประมาณสัก สองสาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะคะ พี่เนี่ยทำงานอยู่ที่ดูไบนะคะ เอ้ย ทำงานอยู่ที่อาบูดาบีนะคะ ประมาณ สอง ปีหลัง ประมาณ สาม ปีนะ สองสาม ปี หลังจากนั้นพี่ก็ย้ายไปทำงานที่ดูไบ เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยวัฒนธรรมหรือว่าวิธีการปฏิบัติของผู้ชายอาหรับทั้งหลายทั้งปวง หรือทัศนคติความคิดที่เขามีกับผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยใดๆเหล่านี้คือมันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับพี่นะ มันคือเรื่องเก่าที่เราเราเห็นเราเห็นแล้วเราเข้าใจ แล้วเราก็ก็รู้ได้ว่าเออมันก็เป็นวิถีของเขาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็มันอาจจะมีผู้หญิงไทยหลายคนที่คุยกับผู้ชายอาหรับนะคะ หนุ่มอาหรับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็แล้วแต่ถ้าอยู่ในตะวันออกกลางผ่านแอปสีแดงนะคะ แอปหาคู่หรือใดๆก็แล้วแต่ แล้วก็คุยกันแล้ว แล้วไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ก็วันนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าจริงๆแล้วคนอาหรับเขามีทัศนคติเกี่ยวกับผู้หญิงไทยหรือเอเชียยังไงนะคะ เอาจริงๆเนี่ยพี่ตั้งตอนที่พี่อยู่ที่อาบูดาบีเอ้ยที่ดูไบเนี่ยถามว่าพี่เดทกับคนอาหรับไหมพี่ไม่เดทนะคะ เพราะพี่มีความรู้สึกว่ามันไม่มีอนาคต แล้วก็มีเพื่อนพี่หลายคนนะคะ มีเพื่อนพี่หลายคนที่ทำงานด้วยกันที่เขาคบกับหนุ่มอาหรับนะคะ ถามว่าผู้ชายอาหรับสายเปย์ผู้ชายอาหรับช่างเอาอกเอาใจ ผู้ชายอาหรับดูแลแฟนดีจริงไหมจริงนะคะ ไม่ว่าเราจะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เขามีหลายคนอาจจะเข้าใจวัฒนธรรมศาสนาเขาผิดไปนิดนึง อันนี้ขออิงศาสนานิดเดียวนะคะ แล้วก็คือก่อนหน้านี้เรามักจะเข้าใจว่าศาสนาเนี้ยดีเพราะสามารถมีเมียได้มากกว่าหนึ่งคน แต่สิ่งที่พี่ไปแล้วก็สิ่งแรกเนาะด้วยความที่เราต้องไปทำงานที่ตะวันออกกลาง เราต้องไปงานไปทำงานอยู่ที่เป็นประเทศของอิสลามนะคะ เราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมหรือศาสนาของเขาก่อนเลยนะคะ ช่วงไปครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้มีการ orientation กับทางโรงแรม ถึงได้เข้าใจ ถึงได้ถึงบางอ้อว่า การที่คนอาหรับจะมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนได้ ภรรยาคนที่สอง สาม สี่ ห้า ต้องได้รับการอนุญาตจากภรรยาคนที่หนึ่งก่อน ถ้าภรรยาคนที่หนึ่งไม่ยอม คนอาหรับไม่สามารถมีภรรยาคนอื่นได้ รวมไปถึงถ้ามีภรรยามากกว่าหนึ่งคน ภรรยาทุกคนต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม ซึ่งสมมุตินะคะ อันนี้คือเทรนเนอร์ของพี่เอ่อเขายกตัวอย่างให้ฟังนะคะว่าสมมุติว่าภรรยาคนที่หนึ่งสามีซื้อของขวัญวันเกิดให้เป็นรถเบนซ์หนึ่งคัน นั่นหมายความว่าภรรยาคนที่สองจะต้องได้รถเบนซ์หนึ่งคัน มันคือกฎที่ผู้ชายต้องปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกับผู้หญิง นั่นถึงหมายความว่าเขาเรา มันถึงตอนนั้นน่ะมันลบ มันลบความเข้าใจของพี่เลยนะว่าเอ่อจริงๆแล้วอ่ะเขาจะมีภรรยากี่คนก็ได้ แต่จริงๆไม่ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับภรรยาของเขานะ รวมไปถึงเอ่อการแต่งงานข้ามศาสนาเป็นไปได้ไหม คือส่วนใหญ่แล้วผู้ชายอาหรับโดยเฉพาะดูไบนะคะ Middle East หรือว่า ยู เอ อี ส่วนใหญ่ครอบครัวจะมีคนที่เขาต้องการให้แต่งงานอยู่แล้วนะคะ หรือต่อให้ไม่มี ต่อให้เขาเป็นหนุ่มวัยรุ่นมาเจอเราคบกันรักเรา แต่ท้ายที่สุดเมื่อถึงวัยที่เขาจะต้องแต่งงาน ครอบครัวจะมองหาผู้หญิงที่เหมาะสมกับผู้ชายให้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการจับคู่ของครอบครัวยังมีอยู่ในสังคมของเขานะคะ ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเขารักเราล่ะ เราก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ในมุมของเรา คือเขาคง คือเขา เขารักเราจริงไหม เขารักเรา คือเขาอาจจะรักเราจริง แต่ถามว่าความเป็นไปได้ที่เราจะมีอนาคตร่วมกัน เป็นไปได้ไหม เป็นไปไม่ได้ เพราะครอบครัวต่อให้เรายอมที่จะเปลี่ยนศาสนาเพื่อเขา แต่ตราบใดก็ตามที่ครอบครัวของเขาไม่ยินยอม เราก็ไม่สามารถเข้าบ้านเขาได้ อันนี้มันเป็นกฎของบ้านเขาเนาะ มันมีน้อยมากที่ครอบครัวเขาอาจจะเป็นครอบครัวที่เลี้ยงลูกแบบฝรั่งแล้วนะคะ เป็นครอบครัวที่ modern แล้วนะคะ เอ่อ จะมีการแต่งงาน ครอบครัวจะอนุญาตให้แต่งงานกับผู้หญิงที่เขารัก อันเนี้ยจะมีนะคะ มี ซึ่งพี่มองว่ามันมันเป็นส่วนน้อยมากๆนะคะ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่อนุญาตให้แต่งงานกับคนที่ไม่ใช่คนบ้านเขานะคะ ส่วนใหญ่แล้ว local เขาจะแต่งงานกับ local ด้วยกันเอง ต่อให้เขาไม่รักกัน ก็ไม่เป็นไร ครอบครัวจัดให้นะคะ ครอบครัวจะจะมีการเหมือนแบบให้ไปดูตัว ดูตัวเสร็จก็ให้ทำความรู้จักกัน ทำความรู้จักกัน ก็แต่งงานกัน ทั้งๆ คือการที่เอ่อคือพี่ก็เคยมีเพื่อนที่เขาคบกับคนรักของเขานะ ที่เป็นคนอาหรับด้วยกันนี่แหละ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วอะก็คบกันไปเหมือนไร้อนาคตอะรักกันมากๆ สุดท้าย ผู้ชายก็ต้องไปแต่งงานกับคน local ด้วยกัน คนบ้านเขาด้วยกัน แล้วเพื่อนๆของพี่หลายๆคนเนี่ยก็เป็นคล้ายๆอนุแต่ไม่ใช่อนุ คือเป็นผู้หญิงลับๆที่ไม่สามารถให้ครอบครัวเขาหรือภรรยาเขารู้ได้ ถ้ารู้แล้วเธออยู่ในประเทศนั้นๆเนี่ย เธอตายแน่นอน เพราะว่ามันผิดหลักศาสนาเขานะยังเขาก็จะมีเธอแบบแอบๆนะ อันนี้คือมีแบบแอบๆ นี่คือเป็นเป็นธรรมเนียมบ้านเขาเนาะที่ที่มันเกิดขึ้นอยู่แล้วในในบ้านเขามันเป็นประมาณนี้ ทีนี้ถามว่าตลอดระยะเวลาที่พี่อยู่ประมาณ หกเจ็ด ปี น่าจะ หกเจ็ด ปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม เนาะจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ย พี่เห็นอะไรในหนุ่มอาหรับนะคะ พี่เห็นว่าจริงอยู่ว่าพวกเขาเหล่านั้นปฏิบัติกับผู้หญิงดีมาก ผู้หญิงของเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นกิ๊ก เป็นน้อย เป็นอนุ เป็น secret woman ใดๆก็แล้วแต่เขาปฏิบัติกับผู้หญิงดีมากของเขานะคะ คือเปย์พ่อเปย์พ่อเปย์สุดฤทธิ์ แต่ในที่นี้เนี่ยเขาจะมี attitude เกี่ยวกับเอเชีย ผู้หญิงไทยว่าเป็นผู้หญิงที่มีความ cheap นะคะเขาจะมองผู้หญิงไทยในลักษณะที่ถ้าเทียบระหว่างผู้หญิงไทยที่เอามาเป็นกิ๊กกับผู้หญิง Western ที่เอามาเป็นกิ๊กอ่ะเขาจะให้เกียรติผู้หญิงที่เป็น Western มากกว่าผู้หญิงไทย ผู้หญิงไทยมันเหมือนแบบมันเหมือนผ้าขี้ริ้วบ้านเขาอะยกตัวอย่างนะคะ มันก็จะมีเด็กเอ็นนะ เรายกตัวอย่างเด็กเอ็นนะ เด็กเอ็นที่อยู่ ยู เอ อี นะคะ อยู่ ยู เอ อี ถามว่ามันมีไหมมันมีนะคะ ทีนี้ถามค่าตัวดีกว่า ค่าตัวเด็กเอ็นเนี่ยเอ่อถ้าเป็นเด็กเอ็นสายยุโรปแถวหรือว่าสายรัสเซีย พวกนี้จะชั่วโมงละ ชั่วโมงละนะคะ สองถึงสามพัน เดอร์แฮม ที่ฉันรู้เนี่ยคือ ผู้ชายที่อยู่ที่นู่นเขาเล่าให้ฟังนะคะเขาเล่าให้ฟัง ผู้ชายที่เป็นคน local เขาเล่าให้ฟังนะถ้าเกิดว่าเขาต้องเปย์ผู้หญิงมานั่งกินข้าวกับเขาเนี่ย ถ้าเป็น rate ของคนยุโรปจะอยู่ที่ สองถึงสามพัน ต่อชั่วโมง แค่ชั่วโมงนะคะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเป็นผู้หญิงเอเชียหรือว่าผู้หญิงไทย ชั่วโมงละสองร้อยก็แพงแล้วนะคะสำหรับเขาเออมันมันเป็นประมาณเนี้ย นี่คือการตีค่าผู้หญิง ของบ้านเขาแตกต่างกัน ระหว่างผู้หญิงเอเชียกับผู้หญิง ยุโรปเนาะทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเราคุยกับเขาอยู่ นะคะดูแบบ เห็นเขาหล่อมาก เธอผู้ชายอาหรับมันหล่อจริงมันหล่อจริงจะกล้าพูดเลยว่ามันหล่อมากแบบหน้ามันเข้มมันหล่อฉันเห็นฉันยังชอบนะคะแต่ อ่าแล้วก็ ถ้าคบเป็นเพื่อนน่ะพวกเขาน่ารักในระดับหนึ่งนะเพราะว่าเราเองก็มีเพื่อนที่เป็นคน local นะคะซึ่งพอเป็นเพื่อนเนี่ย ขนาดฉันเป็นเพื่อนฉันยังได้รับการปฏิบัติที่ดีจากพวกเขาเลยแต่ว่ามันคือเพื่อนจริงๆมันคือเพื่อนที่ ไปไปผับด้วยกันไปไป dance ด้วยกันอันเนี้ยมันมีนะคะทีนี้ถามว่าถ้าหนูคุยกับเขาอยู่เนี่ยเออหนูจะรู้ได้ไงว่าเขาโสดหนูไม่รู้ค่ะ หนูไม่มีทางรู้ว่าเขาโสดหรือเขาไม่โสดเพราะว่าคนเหล่านี้มันจะ มันจะพลิกไปพลิกมา ถามว่าบางทีเขาแต่งงานน่ะเข้าใจความหมายของเขาไหมว่าบางครั้งเขาแต่งงานเขาไม่ได้แต่งเพราะความรักเขาแต่งเพราะครอบครัวจัดให้แต่ง มันก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อเขาต้องแต่งเพราะครอบครัวจัดให้แต่งเนี่ยมันก็จะเป็นให้เขาเนี่ย ไปแอบมีกิ๊กไปไม่ได้ซื่อสัตย์กับภรรยาเพราะว่าเขาไม่ได้รักภรรยาเขาเขาอยู่เพราะสังคมอยู่เพราะว่าครอบครัวอยู่เพราะว่ามันจำเป็นต้องอยู่แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รัก เขาก็เลยไปมองหาความรักข้างนอกซึ่งอาจจะเป็นเรา ทีนี้ถามว่า แล้วถ้าเกิดว่าเรารักกัน มันจะเป็นไปได้ถึงไกลสุดแค่ไหนมันจะเป็นไปได้ไกลสุดคือเราจะกลายเป็นเบอร์สองของเขาซึ่งไม่มีทางออกหน้าออกตาแน่นอนต่อให้ครอบครัวเขาเปิดรับเบอร์สองต่อให้ภรรยาเขาเปิดรับ ให้อนุญาตให้เขามีอนุได้นะเราก็จะได้เป็นแค่เบอร์สองของเขานะคะเว้นแต่ว่าเขาเป็นครอบครัวที่ open mind จริงๆเป็นครอบครัวที่เติบโตในอเมริกาเติบโตในยุโรปจนพ่อแม่เขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้แล้วอนุญาตให้ลูกชายเขาแบบเออมีความสุขได้เต็มที่อันเนี้ยมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้ซึ่งถามว่ามีเพื่อนพี่หลายคนก็แต่งงานกับคน local นะคะแต่ว่าไม่ได้เป็น ยู เอ อี เป็นประเทศอื่นอย่างเงี้ยเขาก็จะมีชีวิตที่มีความสุขอยู่นะคะแต่ว่า ผู้คนเหล่านั้นที่เพื่อนๆพี่แต่งงานด้วยอ่ะคือผู้ชายอาหรับที่โตในต่างประเทศไม่ได้โตในบ้านเขานะคะแล้วก็ครอบครัวเขาก็ย้ายไปอยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ในบ้านเขาแปลว่าครอบครัวเขามีทัศนคติที่ open mind แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นครอบครัวยิ่งเขามีคุณปู่คุณย่าที่เป็นคน local แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาไม่รับเราแน่นอนนะคะต่อให้เรายอมเปลี่ยนศาสนาเขาก็จะยังไม่รับเรา แต่เขาจะมีเราได้โดยที่เรายังอยู่ในบ้านเรา เรายังอยู่ในบ้านเรา แล้วเขาก็จะเลี้ยงดูปูเสื่อเราอย่างดี หรือว่าเขาอยากจะชวนเราไปบ้านเขา แต่ใดๆคือสิ่งที่พี่อยากให้ระวังถ้าเราไปบ้านเขาอะกฎหมายค่อนข้างรุนแรงมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเมียเขารู้หรือเมียเขาจับได้ หรือบ้านเขารู้บ้านเขาจับได้เนี่ย เขาสามารถแจ้งตำรวจจับเราได้เลย ถ้าสมมติว่า ผู้ชายชวนไปเล่นบ้านเขาค่ะ ชวนไปไปเที่ยวบ้านเขา แล้วเราไปถามว่าไปได้ไหมไปได้ แต่พี่อยากให้ระวังแบบ ระมัดระวังแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ระวัง เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีหลายเรื่องที่มาเข้าหูระหว่างที่พี่ยังอยู่ ยู เอ อี ก็คือว่ามันมี หนุ่ม local นะคะมาจีบผู้หญิงเอเชียด้วยกันนี่แหละ แล้วก็จีบแล้วผู้หญิงก็ คิดว่าผู้ชายรัก แล้ววันหนึ่งผู้ชายก็มารับแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปขับรถเที่ยว แล้วผู้ชายก็พาไปทะเลทราย สิ่งที่เกิดขึ้นคือผู้ชายขับรถพาไปทะเลทรายกับพี่ชายเขา และก็เพื่อนเขาอีกสองคน แต่ว่ามีผู้ชายสี่คนแล้วก็ผู้หญิงในรถหนึ่งคน ผู้ชายพาไปที่ทะเลทรายแล้วก็เอาไปปู้ยี่ปู้ยำนะคะ ปู้ยี่ปู้ยำเสร็จก็ ทิ้งเธอไว้ที่ทะเลทราย แล้วก็ขับรถกลับมา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นี่คือวิธีปฏิบัติของผู้ชาย local ที่เขาทำกับผู้หญิงเอเชีย ซึ่งมันเป็น ซึ่งไม่ใช่แค่เคสเดียวที่ได้ยินแบบนี้ ได้ยินมาตลอดเวลาในการปฏิบัติของเขาแบบนี้ คือเขาปฏิบัติกับเราแบบเราไม่มีค่า ถ้าเราถ้าเราทำตัวไม่มีค่า ถึงได้บอกว่าหลายคนทักมาถามพี่เหมือนกันว่า พี่คะเนี่ยแฟนหนูเขาชวนไป แฟนหนูเนี่ยคือยังไม่เคยเจอหน้ากันแต่คุยกันทางทางไลน์ทางอะไรเงี้ย แฟนหนูก็ชวนให้หนูไปไปเที่ยว ยู เอ อี ไปเที่ยวประเทศอาหรับของเขาเนี่ย หรือไปประเทศอื่นๆที่ไม่ใช่ ยู เอ อี แต่เป็น Middle East อะไปดีไหมพี่การันตีได้เลยว่าตราบใดที่เธอยังไม่เห็นเขา เธออย่าไป เธออย่าไป เพราะมันมีคนมันมีพวกที่ทำแบบนี้คือเราเอาไปเอาเราไปปู้ยี่ปู้ยำแล้วเอาเราไปขายต่ออะไรเงี้ยมันมีนะคะมันมีซึ่งเอ่อ ถ้าอย่างที่บอกอะถ้าเธอทำตัวมีค่าเธอจะมีค่าถ้าเธอทำตัวไม่มีค่าเธอจะไม่มีค่า ถ้าเขาอยากเจอเรามากๆ พูดคำเดียวเลย อยากเจอฉันมากๆให้เธอเดินทางมาที่เมืองไทยแล้วใช้เวลาอยู่กับฉันที่เมืองไทย ถึงตอนนั้นเมื่อไหร่ ฉันอาจจะตัดสินใจไปเที่ยวกับเธออย่าไปโดยที่ยังไม่เห็นหน้ากันเด็ดขาดนะคะ ข้อที่สองคือ เราจะรู้ได้ไงว่าเขาโสด ก็ไม่รู้อย่างที่บอกไม่มีทางรู้นะคะ จะรู้ และต่อให้เขาโสดก็อย่างที่บอกมันมันเป็นไปได้ยากมากที่เราจะได้คู่กันเพราะว่าท้ายที่สุดเขาก็แต่งงานกันกับคนที่ครอบครัวเขาหาให้นะคะทีนี้ แล้วอนาคตของเรามันจะอยู่ที่ไหนนะคะอนาคตของเราคือถ้าเธอคิดว่าเธอจะคบเขาแค่เพื่อให้เขาดูแลเธอเป็น ผู้หญิงเล็กๆคนหนึ่งที่อยู่ในซอกมุมใดมุมหนึ่งในชีวิตของเขา ถ้าเธอรับจุดนั้นได้ก็อยู่ในจุดของเรานะคะแต่ถ้าเธอคิดว่าไม่ฉันต้องการเป็นหนึ่งแล้วฉันต้องการออกหน้าออกตาแล้วฉันต้องการให้เขาดูแลเราไม่สามารถอยู่กับผู้ชายอาหรับโดยที่เราได้ทุกอย่างที่เราต้องการได้นะคะมันอาจจะต้องยอมแลกฉันเคยมีเพื่อนที่ยอมแลกอะเป็นอนุนะคะเป็นอนุแบบที่ไม่สามารถออกหน้าออกตาแล้วก็ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆเพราะว่าถ้าครอบครัวเขาจับได้เมื่อไหร่นี่คือ คุกอย่างเดียวเท่านั้นนะคะติดคุกอย่างเดียวเท่านั้นมันก็แต่ชีวิตของเพื่อนฉันก็สวยหรูมากนะคะในระดับที่ ได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการกระเป๋าแบรนด์นงแบรนด์เนมเงินเดือนเดือนละแสน เป็นแสนนะคะสามีปูเลี้ยงดูปูเสืออย่างดีนะคะแต่ว่าพอมันอยู่ด้วยกันไปสักสี่สาห้าปีมันเริ่มผู้หญิงอ่ะมันต้องการมากกว่าอยู่แล้วก็อยากจะแต่งงานอยากจะมีลูกอยากจะ ใช้ชีวิตแบบออกหน้าออกตามันทนไม่ได้หรอกท้ายที่สุดมันก็ต้องแยกย้ายกันนะคะ ก็เลยจะบอกว่าสาวๆที่คุยกับหนุ่มอาหรับอยู่พี่ถึงอยากให้ลอง คิดพิจารณาดีๆหนึ่งถ้าเราไม่ใช่คนบ้านเขาคนศาสนาเดียวกันกับเขาอะหนึ่งเธอเธอต้องยังไงเธอก็ต้องยอมเปลี่ยนศาสนาไปเป็นศาสนาเขา และต่อให้เธอยอมเปลี่ยนศาสนาไปเป็นศาสนาเขาสิ่งหนึ่งที่เธอต้องรำลึกไว้ก็คือว่าเธอไม่สามารถออกหน้าออกตาในบ้านเขาได้และต่อให้บ้านเขายินยอมที่จะให้เธอเป็นอนุเธอก็จะเป็นอนุที่ไม่ต่างจากคนรับใช้บ้านเขา นะคะคือคือจะไม่ได้แบบเป็นคุณผู้หญิงของบ้านเขาขนาดนั้นนะคะแล้วก็ต่อให้ครอบครัวเขารับเธอได้เธอก็จะอยู่ในระดับที่เป็นเหมือนเข้าใจภาพหนังจักรจักรวงวงที่เป็นหม่อมเจ้าแต่งงานกับหม่อมเจ้าแล้วมีเมียเป็นคนรับใช้ที่เราดูละครกันนะมันจะคล้ายๆแบบนั้นเลยเธอเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เธอ ลองคิดไประยะไกลดูว่าแบบเนี้ยเธอต้องการมันหรือเปล่าถ้าเธอไม่ต้องการพี่อยากให้เธอมันนั่งกันคิดกันอีกทีนึงว่าถ้าไม่ต้องการกลับลำตอนนี้ทันไหมถ้ากลับลำตอนนี้ทันก็ทันแต่ถ้าคิดว่าเออไม่เป็นไร ก็คบกันไปเพื่อกอบโกย ก็กอบโกยได้ให้รีบกอบโกยนะคะกอบโกยได้ก็ให้รีบกอบโกยแล้ว อย่าเอาใจไปเล่นกับเขาเยอะเพราะว่าพอเรารักใครสักคนมากๆมันยากที่จะถอดใจนะคะก็ก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่เอาจริงพี่เจอผู้หญิงหลายคนทักมาถามเรื่องหนุ่มอาหรับค่อนข้างเยอะนะคะก็อันนี้พี่เล่าจากประสบการณ์ที่พี่เห็นที่พี่อยู่นะคะร้อยคนอาจจะมีคนดีๆอยู่ในนั้นนะคะแต่อาจจะเป็นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้พี่ไม่รู้เพราะว่าเท่าที่พี่เจอแล้วก็เท่าที่พี่ประสบพบเจอเนี่ย ก็ไม่ได้ต่างจากที่พี่พูดมากมายนักนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไว้เจอกันนะคะพี่แอ๋วค่ะ SiriesDiary ค่ะ